3 บวก 3กลายเป็น 6
ครับอ่านเริ่มอ่านเลยลูกคุณแม่กดแล้วครับ
บิดาของฉันว่าทำไมเราไม่เลี้ยง มอ อะมัง
ครับ มอะ
มัง
มอะนอ
มัน
ครับ
เป็น วอไอไว้ไว้โทไว้
ครับ
บ้าง บิดาฉัน ต่อ อบอ ตอบ
พูดดังๆลูก
ต่อบตอบ
ครับ <coughs>
ว่าถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ นออานาไม้เอก น่าจะเลี้ยง มัน ไว้ เช่นดอ สละ
เอีย
เดีย ไอเดียเหรอเดีย
อ่า ดอเอียบอ
เดียวเดียว
อ่า
เดียวกับเขาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
เป็น
ฮะ
ต่อ เป็น
ตอเอะดอ
เป็ด
อืม
เคลียร์ไหนเป็นต้องเป็นสระอะไรเป็น
<coughs> อ่านี่ไงเป็ด
แม่เป็น
ถ้าเป็นต้องเป็นนอหนูลูก
อ๋อ
ถ้าเป็นต้องนอหนู
ไหนเป็นไหน
อ่า
ไหนครับไหนครับ
ไม่มีไม่มีเดี๋ยวคุณแม่หาให้อ่าอ่านไปก่อนเดี๋ยวคุณแม่หาให้
ไก่
อ่าเป็ดไก่แล้วก็อะไรครับ
พวกนี้
<coughs> นี่ไงนี่ไงอ่าอ่า
มันเป็น สิ่ง
หืม
ต่ออีกเนาะสิ่ง
สออีนอ สิน
สินค้า
<coughs> ใช่ครับอ่าสินค้าอ่าอ่านแล้วถึงนี้นะอ่ะ
ทำไมมีไก่คนทำไมมีไก่อันเดียวครับ
ครับอ่านก่อนลูกเดี๋ยวคุณแม่เล่าให้ฟัง
ฮะ
อันนี้อ่านว่าอะไรครับ
ที่ขายได้เงินขอทองทออยทอง ปีละมากมาก อันนี้อ่านว่าปีละมากปีละมาก
อีละมากมาก
ปีละมากมาก
ถูกแล้วครับอันนี้อ่านว่าอะไร
เรา มา เราทำมา
ใช่ครับ
ทำ อะไรนะ ทำ อะ
สบน
สวน
ใช่ครับ
คอเอาเท่าไม้
เอก
เอกเท่า
เท่า
เท่าพุทเท่า
เท่าอะไรครับ
นั้น
ครับ
ยัง อ่านถูกนะครับ
ถูกครับ
วีเวลาว่างเลี้ยงมัน
เลี้ยง
เลี้ยงมันได้ อีพ่อคิด เห็นไหมเห็นไหมง่ายนิดเดียวและจะถึงสมุดแล้วเดี๋ยวคุณแม่ให้ดู
ครับใช่ครับ
Jurassic Park
ครับอ่ะอันนี้อ่านว่า
คิดว่า
<coughs> ครับ
จะมี Jurassic อะไรนะต่อไปเราจะต้องเลี้ยง เป็ด ไก่แล้วนำขอเอาเขาไม้โทเข
ครับ
้ามา ขายในเมือง กับเขาให้ จ
จองอ
อง
งอจง
จุงให้จุงได้เย่ได้ดูจูราสสิกเวิลด์แร
ครับเก่งมาก